สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสายธาร สุขเจริญ ชื่อเล่นเดียค่ะ เดี๋ยวนี้นะคะ เดี๋ยวจะพาทุกคนไปเที่ยววัดเก่าแก่แห่งหนึ่งของจังหวัดลำปางกันค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปกันเลยค่ะ
และวัดที่เดียจะพาทุกคนไปเที่ยวชมในวันนี้นะคะ ก็คือวัดเจดีย์ซาวนั่นเองค่ะ การเดินทางไปวัดเจดีย์ซาวนะคะ จากตัวเมืองลำปางให้มาทางสะพานรัษฎาเลยค่ะ จากนั้นให้ข้ามสะพานรัษฎาแล้วขับรถตรงไปถึงแยกม้าขาวเลยค่ะ พอขับรถมาถึงแยกม้าขาวให้เลี้ยวขวาแล้วขับตรงไปเรื่อยๆเลยค่ะ พอขับรถตรงมาเรื่อยๆ เราก็จะผ่านหลวงพ่อเกษม แล้วให้ขับตรงไปจนถึงบ้านวังหม้อ
ใช่
จากนั้นให้ทุกคนสังเกตถนน จะมีแยกทางซ้ายมือ ให้เลี้ยวซ้ายเข้าไป จากนั้นให้ขับตรงไปอีกประมาณหนึ่งกิโลเมตร วัดเจดีย์ซาวก็จะอยู่ด้านหน้าของพวกเราเลยค่ะ เรามาถึงจุดหมายกันแล้วค่ะ
ค่ะ แล้วเราก็เดินทางมาถึงวัดเจดีย์ซาวกันแล้วนะคะ ข้างในวัดจะเป็นยังไงจะสวยงามมากแค่ไหน เราไปชมพร้อมกันเลยค่ะ ไปค่ะ
วัดเจดีย์ซาวหลัง ตั้งอยู่ที่บ้านวังหม้อ ตำบลต้นธงชัย อำเภอเมือง จังหวัดลำปาง วัดนี้จัดว่าเป็นความงดงามของศิลปะแบบพม่าผสมศิลปะแบบล้านนา โดยจะมีองค์เจดีย์องค์ใหญ่สุดอยู่ตรงกลาง ล้อมรอบด้วยเจดีย์อีก สิบเก้า องค์ รวมกันทั้งหมดกว่า ยี่สิบ องค์เลยค่ะ และบริเวณด้านหน้าขององค์เจดีย์ก็จะทำเป็นซุ้ม โดยมีพระพุทธรูปประดิษฐานอยู่ด้านใน โดยชื่อของวัดเจดีย์ซาวหลังนั้น ก็จะมาจากคำว่าซาว ที่ภาษาเหนือแปลว่า ยี่สิบ รวมแล้วแปลว่าวัดที่มีเจดีย์ ยี่สิบ องค์ ถือว่าเป็นสถานที่สำคัญของลำปางเลยค่ะ เพราะสร้างมาตั้งแต่สมัยโบราณ มีทั้งประวัติศาสตร์และโบราณวัตถุต่างๆมากมาย ไม่ว่าจะเป็นหลักฐานการขุดพบพระเครื่องสมัยหริภุญชัยที่องค์พระเจดีย์ เลยคาดว่าวัดนี้น่าจะสร้างมานานนับพันปีเลยค่ะ
ต่อมานะคะ เดี๋ยวเดียจะพาทุกคนเข้าไปชมไฮไลท์ของวัดนี้กันนะคะ นั่นก็คือเจดีย์ยี่สิบองค์นั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันเลยค่ะ
เจดีย์แต่ละองค์เป็นลักษณะสถาปัตยกรรมแบบเจดีย์พม่าขนาดเล็ก มีสีทองเป็นประกาย ตั้งอยู่บนฐานเหลี่ยม ยอดเจดีย์ตกแต่งประดับด้วยฉัตรอย่างสวยงาม มีความเชื่อกันว่าภายในแต่ละเจดีย์มีพระเกศาธาตุบรรจุอยู่ ซึ่งจุดเด่นของวัดก็คือ องค์พระธาตุเจดีย์ซาว ที่มีศิลปะล้านนาผสมศิลปะพม่า เชื่อกันว่าหากใครนับได้ครบ ยี่สิบ องค์ ถือว่าเป็นคนมีบุญนั่นเองค่ะ
ค่ะทุกคนและด้านหลังของเดียนะคะ ก็คือวิหารหลังเล็กข้างเจดีย์นั่นเองค่ะ ซึ่งข้างในก็จะประดิษฐานพระเจ้าทันใจ จะเป็นยังไงนั้น เราไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
ข้างหมู่พระเจดีย์ยังมีวิหารหลังเล็ก เป็นที่ประดิษฐานพระพุทธรูปสำริดปางสมาธิแบบศิลปะเชียงแสน ที่ชาวบ้านเรียกกันว่า พระเจ้าทันใจ พระอุโบสถหลังใหญ่ซึ่งประดิษฐานพระประธานเป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัย มีพุทธลักษณะงดงาม บานประตูทั้งสามเป็นของโบราณ เขียนลวดลายรดน้ำละเอียดสวยงาม เสาซุ้มประตูหน้าต่างประดับลวดลายกระจกสี เป็นลักษณะศิลปะสมัยใหม่ ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบหก ได้มีชาวบ้านขุดพบพระพุทธรูปทองคำบริสุทธิ์หนักหนึ่งร้อยบาทสองสลึง มามอบให้แก่ทางวัด ซึ่งพระพุทธรูปองค์นี้ชื่อว่า พระแสนแซ่ทองคำ เป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัย ศิลปะสมัยล้านนา ราวพุทธศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ขนาดหน้าตักกว้าง เก้า นิ้วครึ่ง สูง สิบห้า นิ้ว เป็นพระพุทธรูปทองคำองค์แรกที่ขึ้นทะเบียนเป็นโบราณวัตถุแห่งชาติแล้ว และภายในวัดยังมีสิ่งที่น่าสนใจอีกอย่างหนึ่งคือ บ่อน้ำสองพี่น้อง และจากป้ายที่เขียนไว้เป็นบ่อน้ำที่ครูบาบุญชุ่มเคยมาอาบนั่นเองค่ะ ซึ่งประวัติของบ่อน้ำแห่งนี้ก็คือ เป็นบ่อน้ำของสองพี่น้อง สร้างถวายแด่องค์พระอรหันต์ และตามประวัติแล้วอายุได้ สองพัน กว่าปีเลยค่ะ โดยจะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมดสองบ่อ บ่อหนึ่งจะอยู่ฝั่งซ้าย และอีกบ่อหนึ่งจะอยู่ทางด้านฝั่งขวานั่นเองค่ะ